ปลาทรายปลาทราย จงกล้วยก่อน แก้ก่อน ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชม ก็วันนี้ มีนัดกับทีมงานนะครับทีมงานชุดเดิมสามคนเหมือนเดิมนะครับ ก็เมื่อสองวันที่แล้วนะครับลงไปตกปลาเบ็ดที่หัวเกาะไห ได้ปลามาพอได้แบ่งปันกันคนละชิ้นสองชิ้นเอามาแกงส้มแต่วันนี้เปลี่ยนหมายนะครับ เปลี่ยนหมายลงไปตกปลาหมึก ที่ หน้าหาดก่อนถึงหาด บัวหิน ก่อนถึงหัวเกาะไหนะครับเดี๋ยวมาคอยติดตามชมกันดูนะครับว่าวันนี้จะหมานไม่หมานจะเอาปลาหมึกมาทำ เมนูครับเดี๋ยวมาคอยติดตามชมพร้อมๆกันเลยนะครับ มาแล้ว
ได้ไหม
สามสหาย สามสหาย
กินข้าวครับกินข้าว
วันนี้มาลุ้นกันต่อโอ้กับขนมจีน
ขนมจีน
โอ้ย โอ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยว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  เอาไปโอเค คนในนั้นด้วยเนี่ย ที่หลัก โอ้ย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 ไอ้เหี้ย ครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาถึง สะพานเหมือนเดิมนะครับแต่วันนี้เปลี่ยนหมายนะครับเปลี่ยนหมายไปตกหมึก ไม่ได้ไปตกปลานะครับ จาก นี้ไปก็ประมาณ ไม่ไม่ไกลครับประมาณสี่ห้ากิโล สี่ห้ากิโลเดี๋ยวไปเจอกันที่ใน ท้องทะเลเลยครับท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวมาคอยติดตามชมพร้อมๆกันเลย สามคนเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้เราก็ ลงเรือแล้วครับลงเรือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนจะออกแต่ว่าวันนี้นะครับเตรียม ทั้งอวนไปวางอวนด้วยนะครับ เดี๋ยวทิ้งอวนไว้นะครับ ตอนนี้เรือก็กำลังจะออกจากฝั่งแล้วครับท่านผู้ชม ออกจากฝั่ง เราเตรียมวางอวนแล้วก็เดี๋ยวลงไปตกเบ็ดนะครับท่านผู้ชม ครับจะตกปลาหมึกแล้วก็ เดี๋ยวเตรียมอวนไปวางอวนด้วย ทิ้งอวนทิ้งไว้แล้วก็เดี๋ยวออกไปตกปลาหมึกนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เรือก็กำลังจะออกจากท่าแล้วครับ โอ้หลายลำนะครับท่านผู้ชมออกหลายลำ แต่ไม่เป็นไร ก็ได้หมึกกันครับเราก็ต้องไปตกหมึกเองกันอีกแล้วนะครับวันนี้ ท่าเรือปากคลองครับ อ่ะ อ๋อนู่น เอาไม่ออกที่อ่ะ รุ่น เฮ้ย เฮ้ย จักเดี๋ยวเลยเวิร์ด อะไร นั่นแหละก็เราเลย นั่นแหละเบอร์ ก็เบอร์เลยเฮ้ยเฮ้ยว่าโหดเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยตกเลยเลย ครับตอนนี้ก็เรามาอยู่ที่ ใน ท้องทะเลแล้วครับจะลงตกปลาหมึกก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปวางอวน ครับนี่จะไปวางอวนนี่ครับตกครับ ตอนนี้ก็เตรียมเบ็ดแล้วนะครับ นี่เตรียมเบ็ดพร้อมจะทิ้งเบ็ดแล้วนะครับ เดี๋ยวพร้อมกับวางอวนด้วยลงอวนลงอวนก่อนเผื่อได้ปลาไปทอด กำลัง เดี๋ยวลงอวนก่อนนะครับ ท่านผู้ชมตอนนี้เราก็วางอวนกันก่อนนะครับเราไม่รีบเราไม่รีบ สามคนเหมือนเดิมเหมือนเดิมกับสายวี สายติ๊กต็อกสามคนนะครับ มาลุ้นกันนะครับว่าวันนี้จะได้ปลาหมึกเอาไป ต้มน้ำดำไหม มาลุ้นกันนะครับ ตอนนี้กำลังลงอวนก่อน ลงอวนก่อน เดี๋ยววางอวนไปก่อนนะครับวางอวนเดี๋ยวก็ วางทิ้งไว้เดี๋ยวเราไปตก ปลาหมึกเดี๋ยวค่อยมาเก็บนะครับ ว่าจะได้ปลาหรือไม่ อวนก็ยาวพอประมาณนะครับสามหัวหัวละร้อยกว่าเม็ดสามสามหัวก็สามร้อยกว่าเม็ดนะครับ นะครับกำลังลงกันอยู่นะครับตอนนี้กำลังลงกันอยู่เวลาตอนนี้เวลาก็ประมาณสักบ่ายสาม ครับ
ทิ้งอวนหาปลาไปกินก่อน
กำลังจะเสร็จแล้วครับลงจะเสร็จแล้วเดี๋ยวลงทิ้งอวนไว้แล้วก็เดี๋ยว ขับเรือไปตกเบ็ดก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาสาวขึ้นทิ้งไว้สักพัก ระวังปลาหมึกก่อน กำลังจะเสร็จแล้วครับ ตอนนี้เราก็กำลังลงอวนกันอยู่นะครับยังไม่เสร็จนะครับเกือบจะเสร็จแล้วครับ นะครับเตรียมเบ็ดเรียบร้อยมาแล้วนะครับเตรียมเบ็ดก็นี่ครับ วันนี้มาตกหมึกนะครับเปลี่ยนหมายใหม่วันนี้มาตกหมึก ตกปลาก็ได้พอกับข้าววันก่อนแกงส้มอันนี้วันวันนี้มาตกหมึกนะครับ ใช้ สีนี้เลยสีม่วงเลยครับสีไม่ไหม้ โอเคกำลังจะเสร็จแล้ว นำขึ้นนะครับนำขึ้นค่อยมาสาววนขึ้น มาลุ้นกันนะครับว่าจะได้ปลา อะไรติดอวนบ้างไหมครับทิ้งไปแล้วนะครับ ทิ้งไปแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวเราไปตก ปลาหมึกกันต่อนะครับท่านผู้ชม มากับไตวี่ติ๊กต็อกเหมือนเดิม มากันหลายลำนะครับท่านผู้ชมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดลำเก้าลำนะครับมาตกปลาหมึก ก็เมื่อวานก็ทีมานได้ประมาณสักห้าหกกิโลนะครับ ก็วันนี้มากันหลายลำเลยครับท่านผู้ชม มาตกหมึก เราก็ลงอวนกันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปตกหมึก ตกปลาหมึกนะครับว่าจะได้ไม่ได้ ตอนนี้อยู่ที่หน้าหาดหัวหินหาด หัวหินหาดปากคลองนะครับก็วิ่งออกมาประมาณสัก ไม่ถึงชั่วโมงนะครับประมาณสิบห้านาทีสิบห้านาทีก็ถึงที่หมาย ครับ ก็วันก่อนที่เราไปตกเบ็ดนะครับ อยู่หัวนู่นเลยครับท่านผู้ชม หัวเกาะไหแล้วก็หาดปากเมง ตอนนี้อากาศครึมๆนะครับอากาศครึมๆไม่ร้อนนะครับไม่ร้อน น้ำไม่ลึกนะครับน้ำประมาณประมาณสักสี่ห้าเมตรทิ้งถังนะครับ ทิ้งถังแล้วก็ให้มันลอย นะครับ ทิ้งถังมันลอยอย่าให้ น้ำพาเรือจนแรง เตรียมปลาหมึกเลยครับ เรียบร้อยแล้ว ก็วิ่งไปที่ที่หมายที่เรือก็จอดอยู่หลายลำนะครับเรือก็จอดอยู่หลายลำก็หมึกหมึกก็ขึ้นอยู่แถวแถวโน้นนะครับท่านผู้ชม หมึกขึ้นอยู่แถวแถวโน้น ก็ก็มาลุ้นกันดูนะครับแต่อ่ายังไม่ได้ดึงเลยครับยังไม่ได้ดึงปลาหมึกเลยครับท่านผู้ชม ลงสีสีส้มก่อน
สีส้มก้อน
อ่าสีส้มลงสีส้ม ลงไปแล้วนะครับ
สีส้มแล้วก็สีแสด
สีเสร็จ
ก็แล้ว
เคย เคย ฮะ อันนั้น
เดี๋ยวยังจะdi mang dia
เอาเลยเอาเลย
nó đenไป
ยังไม่พี่ ดู
ตัวนี้มาเลย
ฮะ
น้ำเสียนี่
นำบ่บ่ยังเวอ มา
ดูวันดูดูรถที่ปลารถที่
โน่น มา
ปลารถที่ปลารถที่
อืม มาหลอด
ผูกกินได้แล้วนั่นเนี่ยเจ๊เด้ง
อืมได้มาหลอดแล้วทีนี้ว่างว่างเดือนก่อนนะพี่
เออนั่นเอา ใช่จังจัง
นี่
นี่จังนี่นี่นี่ถึงนี่ถึง
ทางนี้ อืม อืมตรงนั้นเลยเดี๋ยวก็จับแต่เดียว อ่ะ ปลาเย็ดเย็ด ปลาเย็ดเนาะ โอ้ปลาท่านอ่ะ โอ้ตะลังแล้วตะลังเล็ก <laughs>
เราวันดูเดือน
นั่นเนาะโอ้ตกตะลังแล้ว เออ
ย่ำเลยเดียว
หนุ่มย่ำแล้ว
นั่งไม่ปวดมกเลย
ตกมกมิน
ผมปวดปวด เย็นไว้เย็นไว้
อืม อืมอืมโอ้
ตั้งขึ้นมาก่อนตั้งขึ้นมาก่อน
อ๋อ
เดี๋ยวต้องไปตรงนี้
โอ้
มาตุ้งมือเนี่ยเดี๋ยวตุ้งมือทำปึ๊ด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  นั่นเลยดูเลยจะได้ตะลังนี้น้ำเตี้ย
แต่หลังเล็กแต่หลังเล็ก
น้ำเตี้ยจะต้องตะลังนี้
นั่นนะ
อยู่เลย
ครับกำลังตกปลาหมึกกันอยู่นะครับนู่นหลายลำเลยครับมาตอนนี้ประมาณสักสิบกว่าลำแล้วครับท่านผู้ชม ครับสิบกว่าลำแล้ว แต่เรากำลัง ยังสาวอวนกันอยู่นะครับ สาวอวนปลาทราย
ตกหมึกไม่เกี่ยวนะครับ
อ่าหมึกไอ้ก็ดึงไปก่อนเราไม่รีบ
บอกว่ามาตกหมึกครับจะมาวางอวน
ไม่รีบเราไม่รีบ
เอมเลยครับ วางได้ยัง
ปลาทู
นู่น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 โอ้ได้นู่นนู่น ปลากลางเรื่อง
หัว
วัวเอาปลาวัว ปลาวัว
เรื่อง
โดนปลาวัวแล้วนะครับปลาวัวโอ้กลางเหลืองก็มี เหลืองก็มี
เออเจ้ามันนู้นเจ้ามันนู้นไม่ต้องรู้ เล่นทำเล่นไป เดี๋ยวเวลาอะไรรถรถยา เดือดก็
โอเคเอาไว้
อืมมา
เนี่ยสามจุดห้า ให้เปิดมันจะ วางไก่วางอ้วน อีก็ไม่เจียดอ้วนเลยนะ ถ้าเป็นของผมเนี่ยตกเนี่ย <laughs> ไม่กัดตอนที่เรา ตัวแปลกๆแบบเจียดหมดเลยโอ้ก็
นี่ฝนก็ตกแล้วครับท่านผู้ชม ฝนก็ ลงเม็ดไปแล้วนะครับดูวันนี้ดูท่าทาง ดูจากฟันด้องเปล่าแล้วนะครับ <laughs> ยังไม่ได้สักตัวทีครับท่านผู้ชมตั้งสามคนยังไม่ได้เลย โอ้โห ฝนก็ลงมาแต่แล้ว
ไม่ได้ตักตัวยังไม่ได้ตัก
ครับ มาสิบเจ็ดแปดลำนะครับสิบกว่าลำยังไม่ได้กันเลยนะครับท่านผู้ชมวันนี้ อากาศไม่ค่อยดี ตอนนี้พวกเราทั้งสามก็ยังไม่ได้กันเลยนะครับยังไม่ได้กันเลยต้องลมก็มาแรง โอ้ยลมลมก็แรงนะครับต้องวิ่งไปหา หาฟางเองนะครับ วิ่งไปใกล้ฟางเองนะครับ หลายลำนะครับวิ่งกันอยู่นะครับแต่ว่ายังไม่ได้กันเลยนะครับลมก็มาแรงมากครับ เราต้องวิ่งไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ตอนนี้เวลาก็ประมาณเกือบสี่โมงครับท่านผู้ชมเกือบสี่โมง ยังไม่เห็นหมึกเลยครับท่านผู้ชมวันนี้ยังไม่ได้หมึกเลยกะว่าเอาหมึกไปผัดกันหน่อยก็ยังไม่ได้เลยวันนี้นะครับ แต่ว่าเรามาลุ้นกันต่อนะครับยังไม่กลับกันครับยังไม่กลับไปลุ้นกันต่อว่าจะได้ไม่ได้วันนี้นะครับ มาตกปลาหมึกที่หน้าหาด นะครับ หน้าหาดหัวหินหน้าหาดปากเมง ครับหน้าหาดหัวหินจุดนี้เป็นบ้านผมนะครับภูเขาเจ็ดยอดนะครับอยู่นะครับภูเขาเจ็ดยอด แล้วก็จุดนี้ก็เป็นปากล่องหัวหินนะครับ ที่หมายอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมฟ้าครึมๆ เรามาลุ้นกันอีกจุดนะครับว่าจะได้ปลาหมึกเอามา
ตุ่มตังเลยนี่
กินกันบ้างไหมแต่ว่ายังไม่เห็นเลยครับหนวดหมึกวันนี้ไม่รู้หนวดจะเป็นยังไงลงนะครับ ลงเบ็ดแล้วครับ ปึ๊บลงแล้วสีส้มแจ๊ดเลยอากาศครึมๆนี่ต้องลงสีส้ม ไปแล้วนะครับตุ๊บปูไปแล้วไปแล้ว
เรื่องเต้นลูก
ตัวอย่างเดียวก็ลงตัวเดียว
โอ้เรื่องเท่งไปเลยเบิดเบิดนี่เบอร์
เออ
เออเบิดเบิดนี่เรื่องเท่งเลยมึง
เรามาเลยเราปัญหามึกมาเลยไหม
มันถึบเลยเมน
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อยลงเดี๋ยวต่อเดี๋ยวอันนี้ลงตัวเออเดี๋ยวเรากินตีน้อย
มันต้องเรื่องเต้นเดี๋ยวมันต้องมีเสียง
เออมันกรึมๆมันนี้ด้วย มันสะท้อนเลยมันปลายน้ำเลยที่เท่งลูกปลา เออได้ลูกปลาไม่ได้หมึกได้ว่าลูกปลา โอ้โหก็โอ้ยพอใจได้นะ เออได้ลูกปลาก็พอใจได้นะครับ ปลาตะหลังตะหลังตะหลังเล็กตะหลังเล็ก
ไปที่มาตรงนี้
ใส่เกลือได้เลย
ไปไปนะฮะนู่นนู่น
ตอนนี้กำลังลุ้นเบ็ดกันอยู่นะครับลุ้นปลาหมึก ลุ้นปลาหมึก โอ้ย ไม่กินเลยนะครับปลาหมึกไม่เห็นหนวดเลยครับวันนี้ไม่รู้เป็นไง ปัญหาแล้วครับ เครื่องมีปัญหาแล้วครับท่านผู้ชม ไม่รู้เป็นอะไร เร่งไม่ไป เร่งไม่เดินนะครับเร่งไม่เดิน ต้องเช็คกันหน่อยนะครับเช็คเครื่องก่อนนะครับ ตอนนี้เวลาก็ประมาณเกือบห้าโมงนะครับท่านผู้ชม ก็นะครับหลายลำนะครับ ตกกันหลายลำ มาตกปลาหมึกกันหน้าชายหาด จากปากร่องปากคลอง สองสี่หกแปดประมาณสิบสองลำนะครับท่านผู้ชม ครับ ติดแล้วนะครับ ติดแล้วเราก็ไปกันต่อนะครับ ครับก็ ตอนนี้ก็เวลาประมาณก็ห้าโมงครับท่านผู้ชม ยังไม่ได้ปลาหมึกสักตัวเลยครับท่านผู้ชม ครับ เงียบเหงาเลยครับ ก็นะครับปลาหมึกไม่แน่ก็อยู่แต่แถวโน้นนะครับ เราวิ่งวิ่งเข้าไปที่กลุ่มกลุ่มก้อนกลุ่มโน้นอีกนะครับท่านผู้ชมเผื่อจะมีปลาหมึก เอาไปผัดเผ็ดเอาไปต้มสักตัวก็ยังดีนะครับแต่ แต่นี้ยังไม่ได้เลยครับมาตั้งแต่ บ่ายสองโมงนะครับบ่ายสองโมงเราก็มาแต่ ยังไม่ได้เลยครับตอนนี้ก็เวลาก็ห้าโมงครับสองสามสี่ห้าสี่ชั่วโมงครับท่านผู้ชม ก็มาลุ้นกันอีกต่อไปนะครับ ยาวๆเลยครับท่านผู้ชม
ได้เนี่ยลูก
ฮะ
ก็หลายลำเลยครับท่านผู้ชม ก็หลายลำเลยก็ไม่มีใครได้ดึงปลาหมึกกันเลยนะครับนั่งนิ่งกันเลยนะครับท่านผู้ชมนั่งนิ่งกันเลยนะครับ โน้นก็นิ่งเหมือนกันนะครับนิ่งทุกลำเลยนะครับท่านผู้ชม ทั้งเรือใหญ่เรือเล็กนะครับก็ ไม่ได้ดึงปลาหมึกกันเลยนะครับ เพราะมันอากาศมันครึ้มๆนะครับแดดไม่จ้านะครับถ้าแดดจ้าปลาหมึกพอมีกันบ้าง แต่นี้แดดครึ้มๆฝนก็โปรยๆนิดหน่อยนะครับ ไม่มีแล้วครับ เราทั้ง สามคนก็ได้เดินทางกลับนะครับเดินทางกลับนะครับก็นะครับลำข้างหน้าด้วย ไม่มีของเลยครับวันนี้ ไม่มีของเลยครับท่านผู้ชม โอ้เนี่ยเหมาเลยครับนี่เราคือท้ายในท้าย ในท้ายเรือโอ้โห ไม่มีของเลย ได้ได้กี่ตัวสองตัว ไม่ได้เลยครับได้สองตัวได้สองตัวโอ้โหของเราไม่ได้เลย โอ้ตอนโน้นอีกลำหนึ่งครับ อีกลำหนึ่ง
ได้ไหมได้ไหม
ได้ไหม
ได้แล้ว
โอ้ยไม่ได้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมไม่ต้องเสียใจไม่ได้
ได้ต้องตัวมึงสองได้ต้องตัว
อ่าไม่ได้ก็ทีมานก็ลำโน้นก็ได้สองตัว อ่าของเราก็ไม่ได้นะครับตอนนี้ก็ถึงที่จะถึงปากร่องแล้วครับจะถึงปากร่องปากคลองครับท่านผู้ชม นี้ที่เคยหาปูนะครับแต่ตอนนี้ เขามาทำเป็นร้านอาหารนะครับ เป็นร้านอาหารบุฟเฟ่นะครับท่านผู้ชมนี่มีม้าเรียบร้อยเลยครับ มีม้าหลายตัวนะครับท่านผู้ชม ครับถึง หมู่บ้านปากคลองนะครับก็หมู่บ้านปากคลองปากคลอง เขาจะอาชีพ ประมงนะครับ ไม่ได้กันเลยนะครับ เออไม่ได้กันเลยนะครับก็เรือก็เพิ่งเทียบฝั่งเหมือนกันนะครับ บอกได้กี่ตัว <laughs> โอ้ยไม่เคยได้กันเลยนะครับอืมไม่มีปลาหมึกเลยนะครับท่านผู้ชม ก็ถึงแพนะครับ ถึงสะพานปลาปากคลองนะครับ ครับก็สรุปวันนี้นะครับ ปลาหมึก ไม่ได้เลยนะครับต้องกลับเสียก่อนนะครับเพราะว่าต้องรีบกลับไปธุระนะครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องอำนาจ Channel ด้วยนะครับสวัสดีครับ